จอยกับแจวพี่น้องต่างวัย เดินเท้าเปล่าลุยทุ่งนาไปตามทางคันนา คุยเล่นหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ทั้งสองเดินบนคันนาแจวชี้ให้จอยดูเมฆรูปปลาอย่างตื่นเต้น เพราะเพิ่งเคยเห็น จอยยิ้มพร้อมกับพูดหยอกว่าถ้าไม่เคยเห็นก็ว่ายสิฮ่าฮ่าฮ่าพวกเขาเดินไปเจอลำห้วยที่ดูแปลก มีหมอกบางๆและรอยเท้าประหลาด จอยก้มสำรวจอย่างจริงจังขณะที่แจวถือไม้ไผ่พร้อมลุย กลางป่าไผ่ทั้งคู่ทะเลาะกันเพราะความเห็นไม่ตรงกัน จอยคิดว่ารอยเท้านี้เป็นของทุงทุงซาฮูรา แต่แจวคิดว่ารอยเท้านี้เป็นของทาราเลโอทาราละ ขณะที่ทั้งสองเดินสำรวจแจวพลัดตกหลุมโคลนและตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือจอยรีบเข้าไปช่วยดึงขึ้นมาเต็มแรงถึงแม้ทั้งสองจะทะเลาะกันอยู่ก็ตาม หลังจากแจวได้หลุดออกจากหลุมโคลนทั้งสองก็ได้ปรับความเข้าใจกันเดินกลับบ้านพร้อมกระบุงปลาที่จอยว่าเอาของตะลวยมา แจวสะบัดไม้ไผ่เล่นอย่างร่าเริงถึงจะไม่ได้เจอทุงทุงซาฮูราแต่ก็ได้ปลากลับบ้าน ขณะเดินกลับจอยก็ได้โยนปลาขึ้นแล้วบอกกับแจวว่าอาแจวหลบอาแจวหลบอาจบแล้ว